สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นก็มาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวาน พิเศษ ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก ก็ได้เจ็ดสามนะคะ ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก พันศูนย์ ศูนย์ก็มา หลักร้อยนะคะ ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก ปกติ หกสองสามห้าหนึ่ง ก็ได้สองสามนะคะ วี ไอ พี เก้าหนึ่งเจ็ดห้าสองได้หนึ่งเจ็ดนะคะ เมื่อวานเขาก็มาครบทั้งสามหน่อยนะคะ ได้ชุดสองตัวได้ สามครั้งนะคะ ส่วนชุดสามตัว ชุดสามตัวศูนย์เจ็ดสาม พิเศษศูนย์เจ็ดสามนะคะ แล้วก็ วี ไอ พี เก้าหนึ่งเจ็ด ได้สองครั้งนะคะ ก็มาตรงช่องเลยนะคะ พิเศษ พิเศษศูนย์เจ็ดสามก็มาตรงช่องพิเศษเลยนะคะ ชุดสามตัวมาสองครั้ง ชุดสองตัวมา สามครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้เด่นให้ที่ ที่จะให้ที่เด่นรวมนะคะศูนย์หนึ่งสามหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก หนึ่งสามหนึ่งหก สามหก นะคะ หกชุดวัดใจนะคะ เน้นให้สุดๆก็คือ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งหกนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหกหกศูนย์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 หก นะคะ หนึ่งหก หนึ่งหกหก อันนี้สามหก อันนี้ก็เป็นชุดวัดใจ ศูนย์สาม ศูนย์หก หนึ่งหก นะคะ ศูนย์สามศูนย์หกหนึ่งหก อันนี้ก็หนึ่งสามก็อยู่ในวัดใจ อันนี้ในชุดสามตัวให้พอสังเขปนะคะ เพราะว่าวันนี้เขาแตกในวินมากเลย ไม่สามารถจะเขียนได้หมดนะคะ ในสถิติเขาแตกในวินเยอะ อ่า ตัวนี้สำคัญนะคะสี่นี่อาจจะมาในน้อย ปกติ สี่กับแปดนะคะ ให้กันบนสี่กับแปดไว้ด้วย ศูนย์สามนี่ก็เป็นวัดใจนะคะศูนย์หกวัดใจ สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์หกนะคะแปดศูนย์หก นะคะเป็นชุดวัดใจนะคะ สามหนึ่งนี่ก็วัดใจศูนย์หนึ่งก็วัดใจสี่ศูนย์หนึ่ง สี่สามหนึ่ง นะคะ คิดว่าสี่ ต้องมาแน่นอน วันนี้ แน่นอนใดนอยหนึ่ง นะคะแต่คิดว่าจะมาปกติ มากกว่านะคะ อันนี้ เป็นสถิติ สามตัวเทียบวินนะคะ ดิฉันจะเน้นให้เฉพาะในส่วนที่เป็น วัดใจนะคะ วัดใจของเราก็คือวัดใจเราวันนี้ก็คือ วัดใจศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์หกนะคะ ศูนย์หนึ่งศูนย์หกสามหกหนึ่งหกนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สามอันนี้เป็นวัดใจนะคะ วัดใจวัดใจศูนย์หนึ่งสามหกนะคะ นี่ค่ะวัดใจ ศูนย์หนึ่งสามหกนะคะ ก็ เน้นให้ในส่วนที่เป็น ศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์หกศูนย์หนึ่งสามหนึ่งนะคะ ส่วนไหนที่มีหนึ่งหกนะคะนี่อันนี้หนึ่งหกนะคะนี่ หนึ่งหก หนึ่งหกนะคะ สามหนึ่งนะคะ แต่ที่วงไว้ให้ก็คือ แตกในนี้นะคะ อันนี้ก็หกเจ็ดหนึ่งนี่มาสองครั้งเลยนะคะ หกเจ็ดหนึ่ง นี่ค่ะ มาสองครั้ง หกหนึ่งหกหนึ่งนะคะ ส่วนในชุดนี้ก็ศูนย์สาม นะคะอันนี้คือรอง ใช้สี่มากันนะคะศูนย์สาม ศูนย์หนึ่ง นะคะสามหนึ่ง เป็นชุดวัดใจ นะคะ สามหนึ่ง อันนี้หกหนึ่งนะคะ ศูนย์หกวัดใจนะคะใช้สี่มา มาเติมนะคะ อ่าจะให้ดู ให้ดูนานๆ ค่ะ แคปไว้เทียบดูได้นะคะเขาเข้าบ่อยนะคะสถิตินี่ค่ะ อย่าลืมสี่นะคะวันนี้สี่สำคัญนะคะ สี่ไม่มาสองวันแล้วนะคะ แต่เขาก็ไม่มีในวินดิฉันเอามาไว้บนนะคะไว้เอามาไว้หลักร้อย เอามาไว้บน อันนี้เป็นชุด สองตัว นะคะวันนี้ก็ได้วินเยอะหน่อย นะคะ เจ็ดตัวแต่ก็โอกาสก็สูงนะคะถ้าเลขมากโอกาสก็มาก จะเห็นว่าตัวนี้แตกแตกในวินเยอะเลยนะคะ ยาวเลยนะคะ ชุดนี้ก็ยาวเหมือนกันนะคะปกติก็ยาวเหมือนกันนะคะแต่ดิฉันเขียนสามสามแถว แถวก็เลยไม่ยาวเพราะว่าดิฉันเขียน สามแถวอันนี้เขียนสองแถว นะคะเขาก็เยอะอยู่นะคะ นี่ก็เยอะ วี ไอ พี ก็เยอะนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นสวัสดีค่ะ